ได้ยังเหยียบขาก้อนมูตรงนั้นเพิ่นสิล่ม บอกไว้เด้อ ให้ลูกหลานไปแบกขาผู้เฒ่า ประธานยกไปประธานนั่น ประธาน ประธานที่ไม่ซื้อนะ ที่บ้านเขา
เอา วันนี้มันมาจุดธูปเทียนจังหวัดเนี่ย โอ้
อันที่รถเนี่ยจ้างไปไหนอยู่ยังเนอะ
โอ้ บรรยากาศได้พอ อ๋อเขายอมแล้วล่ะ ไม่ได้ อ่า โอ้ยังไม่ไปเลยมันขึ้นมันก็ต้องลืมหรอก ได้ได้ ไม่ยากไปเอามือละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงก่อน
เดี๋ยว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  อ่ารอรอมีลูกน้องจุดให้เด้นั่น มีแอร์มีแอร์ตัว
ประธานมาถึงวิธีแล้วพวกเขาพนมมือ กันนี่ เวลาก็สองโมง สองโมงสี่สิบเก้าสั่นยังสามนาทีไปจุดเทียนอย่าพูดเนาะ อาจารย์ประธานจุดเทียนธูป
โอ้ยจุดไหนก็จุดที่เจ้าน่ะ ถอดถอดมาจูดถอดมาจูด
ไม่ครับ ไม่ไม่ไทยไทยหรอ
วนยางวนอ้อมวนอ้อม
เนยเนยยางมา หน่อย เอาไปขาวมาก
ของเจ้าใช้อีกเออบอกตามนั่น
เออเวียนขวาแก้มอย่าไปใกล้ จับยาวๆจับมา เออเวียนรอบไป ฐาน ไม่นี่พอทีละถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของมันพวกแม่ปวด เวียนขวา
โอ้ปวดตาแล้วเนี่ย
แล้วคนหยังก็ยางมาน้ำก้นข่อยยางมาก็ได้
จุดแห่งหานจัดแห่งให้ของเขา
ต่อไป เออสัมภาษณ์ยายแดนนี่ได้
เอาไปไปไป หาบอกแน่นี่ก็ได้
ยายแดนไม่ใกล้สัมภาษณ์ สัมภาษณ์เว้ย จะมาตามกันด้วย
จับไหมเนี่ยน่ะเป็นสัมภาษณ์
เฮ็ดจังไหนเกี่ยวโอ้ย หลาย
สัมภาษณ์ไม่ใช่หินหรอก
ฮะ เอาเมสอนเอาเมสอน เดี๋ยวสัมภาษณ์เมสอนกันจับไว้จับไว้หนึ่งไว้นะ
ให้ค่อย สมาธิวางได้
เออ เอาไม่ใช่รู้สึกเป็นจังไดมื้อนี้วันเขาทิพย์เฮามื้อนี้เป็นไงดีใจบ่ที่ได้มาร่วมบุญ
โอ้ยก็ดีใจหลายตัวเนาะ ม่วนก็ม่วนมื้อนี้อ่อนซ้อนหลายแล้ว
เพื่อถวายหยังถวายองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
เออ เออเพื่อถวายองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ในวันออก
โอ้ย
ในวันออกพรรษา
ในวันออกพรรษา
ตักบาตรเทโวมหานะ
จากวัดเทโวมา
เอออันนะวันนี้
สาธุโอ้ย
ดีใจหลายให้มื้อนี้เฮ็ดบุญเห็นพี่น้องมาอุ้มมาโฮมหมดทุกคนดีใจบ่
ดีใจ
เออดีใจ
ดีใจหลายตัวเนาะ
เอาว่าจังไดพี่น้อง
บ่ดีใจไหนน่ะ
เดี๋ยวนี้วิธีการกวนขั้นแรกเป็นจังได
โอ้
วิธีกวน
เอาชายมา เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหลุบครับ ต่อจากนี้ไปเนาะครับ บกผมกับสิอยากสีสัมภาษณ์พ่อแม่พี่น้องเฮ้านะครับได้ถึงบุญประเภทนี้ กวนเข่าทิพย์ ของวัดสว่างอัมพวันของเฮ้าเนาะครับ อ่า เอา เอาคนสวยมันบ่ เอา เอาไม่ใหญ่เฮ้าเนาะคุณแม่ชิมเนาะครับ อ่ามีความรู้สึกจังไดครับกับการกวนข้าวทิพย์ อ่าในปีนี้ครับ
ใจปลื้มใจปลื้มปิติยินดี อ่า ดีใจมากๆ
อ่า เป็น จังใดสืบทอดประเพณีบ้านเฮาจังใดครับการกวนข้าวทิพย์นี่
สืบทอดประเพณีถูกต้องตามกติกาทุกอย่างอยู่ค่ะ
อ่ามีความรู้สึกจังใดเห็นลูกหลานมาร่วมกิจกรรมจังซี่
ดีใจค่ะปลื้มใจจ้า
ครับผม อ่าก็ขอขอบคุณ อ่าแม่ยายชิมเฮาเนาะครับที่ อ่า ได้ให้ความรู้สึกในประเพณีกวนข้าวทิพย์ของวัดสว่างอัมพวันของเฮาเนาะครับมื้อนี้ อ่าการกวนอ่าการได้มาร่วมกิจกรรมร่วมประเพณี อ่าในการทำบุญกวนข้าวทิพย์เนาะครับ
เอาว่าจากกันละเอาว่าไปรถ
เอา อันสัมภาษณ์สัมภาษณ์แม่ประพงแน่
โอ้ยว่าสัมภาษณ์ว่า ตัวเขาบ่เคยเว้า
เอา เอาว่าไปแน่
ไม่อ่ะ
มีความรู้สึกจังใดในงานประเพณี
ก็มีความรู้สึกดีใจงานประเพณีเนี่ยเนาะนั่นแม่ต่อยนั่นนะไปกรุงเทพแล้วคล่องอยู่นั่นนะ มีความภูมิใจในพระพุทธศาสนานี่ล่ะ
อ่าแม่ต่อยครับแม่ต่อยเสื้อทั้งนี้แน่ ขอจับมือหน่อย อ่ามื้อนี้ อ่าสีสัมภาษณ์อีเมลเฮาด้วยครับในงานประเพณีกวนข้าวทิพย์ อ่าวัดสว่างอัมพวันของเฮาอันเป็นมาจากแต่ก่อการกวนข้าวทิพย์นะนะลูกหลานก็สิได้ถามตัว
จักเนาะ
ได้เว้าสู้ลูกสู้หลานฟังต่อไป ค่ะสำหรับงานประเพณีกวนข้าวทิพย์ของ วัดสว่างอัมพวันของเฮาเนาะครับกับ การสืบทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลพุนละจนมาถึงยุคของปัจจุบันนี้ คือมีมาข้าวทิพย์นี่เป็นข้าวที่ พระนางสุสาดานี่เพิ่นได้ กวนไปถวายพระพุทธเจ้าก่อนที่มีความสำเร็จในสัมมาสัมโพธิญาณนะครับก่อนสิตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ครับผม คือว่าคือความเป็นมามันเป็นจังซี่ครับ จริงๆแล้วพระนางสุสดานี่เพิ่นเกิดอยู่ใน ตระกูล คหบดี พระนางสุสดาก็เลยได้ ตั้งจิตอธิษฐานว่าขันนางได้แต่งงานนี่ ก็ขอให้ได้แต่งกับคนในวรรณะเดียวกันมีฐานะเทียบเท่ากัน คันแต่งไปแล้ว ก็ขอให้ได้ลูกผู้ชายเป็นคนแรก นะครับ พระนางสุสดานี่ ได้บาได้บนเทพไทยเทพารักษ์ที่ อยู่ต้นไทรใหญ่ของเฮานะครับ เมื่อมีการ บนบานศาลกล่าวแล้วนะครับ เมื่อมีการบนบานศาลกล่าวอาเทพ เทวดาไว้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ พระนางสุสดานี่ก็เลยได้มีนโยบายคิดว่าสิ่งที่เจ้าของอธิษฐานเอาไว้เกิดความสำเร็จลุล่วง ในครั้งนี้พระนางก็เลย คิดว่า สิเฮ็ดข้าวทิพย์หรือข้าวทุปยาตนี่ไปถวายเทพไทยเทวดาอยู่ณโฮมไส้ที่นางไปขอเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนางสุสดาก็ให้นางท่าสีนี่ไปเบิงทำความสะอาดไต่โฮมไส้เอาไว้นะครับ เพื่อสิเป็นการบวงสรวงคือเป็นการเซ่นสรวงเทวดาที่ขอเอาไว้นะครับ เมื่อขอเอาไว้แล้วเมื่อนางท่าสีมาแล้วเห็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนางอยู่ใต้โฮมไส้ ด้วยมองเห็น องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนางนึกว่าเป็นเทพไทยเทวดาที่มาสิงสถิตอยู่ก็เลยเกิดความดีใจฟ้าวกลับไปบอกพระนางสุสาดากลับมานะครับ ยัง โฮมโพไซที่
เฮ็ดงานหนักเป็นตาฮักแท้
องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านางอยู่นั่นก็ให้รีบเอาข้าวทิพย์หรือข้าวทุปยาตนี่
เข้า ตา อายบ่าวอีสานเฮ็ดงานใกล้เจ้า
มาถวายเนาะครับให้กับพระพุทธเจ้า
ลอยยืมใบหน้าเป็นที่จอดสายตาบ่เศร้า คืองามบาดใจแท้เจ้า แม่นผู้สาวทางบ้านเฮา บ่ ผิวดูพองแก้มอ่องตองป่านสาวเกาหลี บ่าวแถวนี้ผิวปากใสยามได้เดินจอ เบิ่งหุ่นเบิ่งร่างหนักไปทางสาวกอทอมอแปลกใจหลายข่าวพบพอเจ้ายืนรอซื้อส้มตำลาว
แม่นบ้านเฮาบ่แม่นบ้านเฮาบ่ แม่นบ้านเฮาบ่แม่นบ้านเฮาบ่
บ้านเฮาแม่นบ่ แม่นคนทางบ้านเฮาบ่ บ้านเฮาแม่นบ่ แม่นผู้สาวทางบ้านเฮาบ่ มาจากตจว คือกันกับอ้ายบ่สาว กินข้าวเหนียวส้มตำได้ฟังเสียงลำฟ้อนยาวบอกอ้ายแน่สาวมาจากอีสานแม่นบ่
แม่นบ้านเฮาบ่แม่นบ้านเฮาบ่
อ่าอยู่บ้านใดน้อผู้สาว
แม่นบ้านเฮาบ่แม่นบ้านเฮาบ่
แม่นผู้สาวทางบ้านเฮา บ่
แม่นบ้านเฮาบ่แม่นบ้านเฮาบ่
คือจังสิเป็นคนร้อยเอ็ดเด้นี่
แม่นบ้านเฮาบ่แม่นบ้านเฮาบ่
โอ้ยใครว่าอุบล
คือ
บ่าว